จิตวิญญาณที่โตขึ้นนั้นเป็นแบบไหน สวัสดีครับ สวัสดีในเช้าวันใหม่ วันนี้ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังแห่งชีวิต วันนี้เราจะมาดูในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมฮิบรูบทที่ 6 ข้อที่ 1 ในหัวข้อที่บอกว่าโตขึ้น เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
เพราะฉะนั้นขอให้เราผ่านหลักคำสอนเบื้องต้นเกี่ยวกับพระคริสต์ไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ โดยไม่วางรากฐานซ้ำอีก คือเรื่องการกลับใจจากการประพฤติที่นำไปสู่ความตาย และเรื่องความเชื่อในพระเจ้า
พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์มีเด็กน้อยคนหนึ่งลงมาจากรถบัสแล้ววิ่งไปหาแม่ของตัวเองอย่างรวดเร็ว แล้วเด็กหญิงคนนี้อยู่ระดับชั้นประถมปีที่ 1 เมื่อวิ่งไปหาแม่ตัวเองแล้วบอกกับแม่ตัวเองว่าด้วยความดีใจและตื่นเต้นว่าเขาสอบได้ที่ 1 โดยพร้อมกับเกรดเฉลี่ยที่เขาสอบได้เอาให้คุณแม่เขาดู แม่ของเขามีความรู้สึกยินดีอย่างมากและดีใจที่ลูกสาวตัวเองสอบได้ที่ 1 และพร้อมกับชมลูกสาวตัวเองว่าลูกของแม่เก่งมากๆ เพราะวันหนึ่งปีผ่านไป ลูกของเขาก็วิ่งกลับมาหาแม่ของตัวเองพร้อมกับกระดาษหนึ่งแผ่น เมื่อหลังจากลงรถเมล์แล้ว และมาบอกแม่ของตัวเองว่า แม่คะ หนูสอบได้ที่ 1 ค่ะ ลูกของเขาแม่ของเขาดีใจอย่างมากเมื่อได้ยินว่าลูกของเขาสอบได้ที่ 1 แล้วก็ชมลูกของเขาอีกว่าโดยอย่างเช่นเคยบอกว่า 2 ปีแล้วนะ ที่ลูกสอบได้ที่ 1 แม่ดีใจมาก ลูกของแม่เก่งที่สุดเลย และแล้วเวลาผ่านไป 1 ปีครับพี่น้อง เด็กน้อยคนนี้ลงจากรถบัสแล้วมาหาแม่ของตัวเอง พร้อมกับกระดาษ1ใบ และบอกกับแม่ตัวเองว่า แม่คะ ปีนี้หนูสอบได้ที่ 1 อีกแล้วค่ะ ด้วยความดีใจอย่างมาก แม่ของเขาก็เลยบอกกับลูกสาวว่าลูกของแม่เก่งจังเลย แต่ในขณะเดียวกันเธอจึงเปิดหนังสือผลการเรียนดูอย่างท่วงทีด้วยความภาคภูมิใจ แต่ในทันใดนั้นเธอก็เหลือบไปเห็นข้อความที่เขียนไว้ทำให้เธอหัวใจแทบจะวาย แทบจะหยุดเต้น เพราะที่หัวข้อหนังสือผลการเรียนของเธอเขียนไว้ว่า ผลการเรียนของเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นั่นหมายความว่าลูกสาวของเธอซ้ำชั้นมาแล้ว 3 ปีที่ผ่านมา ในจิตวิญญาณของเราเราซ้ำชั้นมากี่ปีแล้วครับ ในจิตวิญญาณของเราเรายังซ้ำๆอยู่ที่เดิมกี่ปีแล้ว ในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราเรายังซ้ำมาอยู่ แล้วเราจะปล่อยให้สถานการณ์แบบนี้ซ้ำไปอีกสักกี่ครั้ง นี่คือสิ่งหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับ ผู้รับจดหมายฮิบรู ผู้เขียนจดหมายนี้ได้กล่าวไว้อย่างสิ้นเชิงในเตือนสติว่า เหตุฉะนั้นขอให้เราผ่านหลักธรรมเบื้องต้น แห่งคริสตศาสนา ไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ พระเจ้าไม่ประสงค์ให้เราเป็นเด็กอยู่อย่างนี้ตลอดไป พระองค์ประสงค์ให้เราเติบโตขึ้น ในบทที่ 6 ข้อที่ 1 ใช้คำว่าเป็นผู้ใหญ่ ผู้เขียนพระธรรมฮิบรูใช้ภาษากล่าวว่า เทสลอสนะครับเทสลอสซึ่งเป็นคำที่มีความหมายว่าเป็นกระบวนการซึ่งนำไปสู่ความสมบูรณ์หรือความไพบูลย์ ก่อนที่เราจะต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด เราเป็นคนบาป ในวันที่ใจของเราเปิดออกและต้อนรับพระเยซูคริสต์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนั้น เราได้รับการประกาศยกโทษบาปของเราโดยอย่างสิ้นเชิง แต่ยังมีหลายชีวิตที่ต้องแก้ไขและปรับปรุง อยู่สม่ำเสมอ ซ่อมแซมเพื่อได้รับบรรลุสง่าราศีในสถานะของความเป็นลูกของพระเจ้า หรือประชากรแห่งแผ่นดินสวรรค์ ดังนั้นแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีที่ผ่านไป <coughs> เราค่อยๆก้าวหน้าและพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเอง พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ คุณเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณในทุกวันนี้ คุณอยู่ในสถานะที่เป็นเด็กหรือสถานะที่เป็นผู้ใหญ่ ลักษณะของคนที่เป็นเด็กฝ่ายจิตวิญญาณคือยังวนเวียนอยู่กับคำว่าหลักธรรมเบื้องต้น คือการกลับใจใหม่จากบาปเดิมๆ ความเชื่อ เบื้องต้นในเรื่องของพระเจ้าคือรับบัพติศมาคือยังอยู่ในชั้นผู้เชื่อใหม่ การวางมือ คือการ อยู่ในฝ่ายการหนุนและการสนับสนุน การเป็นขึ้นมาจากความตายคือยังไม่แน่ใจในความรอดที่ตัวเองได้รับ การพิพากษาสุดท้ายคือการที่ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองจะได้ขึ้นสู่สวรรค์หรือไม่ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ หากจิตวิญญาณของเราเติบโตพอแล้วหรือจิตวิญญาณของเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เราควรจะเลิกรับประทานอาหารอ่อนแต่ให้เรารับประทานอาหารที่เป็นอาหารแข็ง พี่น้องครับ ทุกวันนี้เรารับอาหารที่แข็งได้หรือไม่ หรือเรายังรับประทานอาหารที่อ่อนๆโดยที่เรายังเป็นเด็กฝ่ายจิตวิญญาณอยู่เสมอ เราบุคคลผู้ที่เป็นจิตวิญญาณยังเป็นเด็กอยู่เสมอนั้น มักจะรับความกระทบอะไรไม่ได้มาก เพียงแค่จะเป็นเพียงแค่เล็กๆน้อยๆ หลายคนก็ยังล้มลง เพียงแค่กระทบปัญหาเล็กๆน้อยๆ ก็ยังล้มลง นั่นเขาเรียกว่าเป็นเด็กฝ่ายจิตวิญญาณ หากว่าเราเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณแล้ว เราจะเติบโตพอ และความเชื่อของเราจะเข้มแข็งพอในพระเจ้า พี่น้องที่รักครับ วันนี้เราเป็นเด็กฝ่ายจิตวิญญาณ หรือเราเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณ ให้เราถามตัวเองและคิดในใจของตัวเองว่าเราอยู่ในระดับไหนในฝ่ายจิตวิญญาณของเรา ให้เราคิดดูนะครับ เราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ ในเวลานี้ ข้าแต่พระเจ้า เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงรักและอวยพระพรในชีวิตของเรา ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระเมตตาพระพรของพระองค์หลั่งไหลลงมา ให้เราทั้งหลายเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณ เพื่อที่เราจะได้เติบโตและรับใช้พระองค์ พระบิดาเจ้าข้า ขอขอบคุณพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาต่อชีวิตของเรา ในการที่เราจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงไว้วางใจได้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ขอให้อย่าให้เราเป็นเด็กอีกต่อไป แต่ขอให้เราเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณด้วยเถิด โดยการทรงนำที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า สรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระองค์ อธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากว่าเราวัดความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณของเราแล้ว เราคิดว่าจิตวิญญาณของเราอยู่ในระดับที่เท่าไหร่ พระเจ้าอวยพระพรครับ